สวัสดีครับลุงปูครับ
สวัสดีครับนายยมนะครับ
สารานุเกียร
กับเรื่องราวสนุกๆที่ไม่ไร้สาระนะครับ
ครับนายมวันนี้มีเรื่องอะไรมานำเสนอกันดีครับ
ผมขอถามหลวงปู่หน่อยครับว่ามันจะมีเพลงแนวไหนบ้างครับที่สามารถพูดเรื่องของความรุนแรงปัญหาการเมืองหรือปัญหาชีวิตของคนนะครับ
แน่นอนเลยครับถ้าเป็นเพลงไทยก็ต้องเป็นเพื่อชีวิตนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงของต่างประเทศลุงปูว่าน่าจะเป็นพวก HIPHOP หรือแรปนะครับ
ใช่แล้วครับ HIPHOP นี่แหละครับที่สามารถจะพูดเรื่องราวพวกนี้ได้ในบทเพลงต่างๆนะครับและผมคิดว่านะครับเรื่องราวความเป็นมาของ HIPHOP เนี่ยต้องน่าสนใจแน่ๆเดี๋ยวผมหาข้อมูลมาฝากกันดีกว่านะครับ
เยี่ยมไปเลยครับงั้นเราตามไปชมตามไปฟังกันเลยดีกว่านะครับ
HIPHOP เป็นทั้งแนวเพลงและวัฒนธรรมที่ถือกำเนิดขึ้นในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเริ่มต้นจากการรวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่นผิวสีเชื้อสายแอฟริกันอเมริกันเพื่อจัดงานปาร์ตี้ที่เรียกกันว่า block party ซึ่งองค์ประกอบสำคัญของการจัดงานปาร์ตี้แบบนี้ก็คือการมีดีเจเปิดเพลงและมีการพูดหรือแรปไปตามทำนองของเพลงที่เปิดขึ้นหลังจากนั้นก็เริ่มมีการพัฒนาโดยการใส่เนื้อร้องลงไปกลายเป็นเพลงที่สนุกสนานมีเนื้อหาที่มีความร่วมสมัยและมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนความนิยมของ HIPHOP เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆจากเมืองนิวยอร์กกระจายไปยัง แอล เอ ฮูสตัน ชิคาโก ฟิลาเดลเฟีย และอีกหลายๆเมืองทั่วอเมริกาต่อมาในช่วงยุค แปดสิบ เนื้อหาของเพลงได้มีการเปลี่ยนแปลงโดยพัฒนาจากดนตรีปาร์ตี้มาสู่การวิพากษ์วิจารณ์สังคมอีกด้วยเสน่ห์ของดนตรี HIPHOP ที่สำคัญก็คือการมีรากฐานมาจากการเล่าเรื่องจากชีวิตจริงโดยใช้เสียงเพลงปลดปล่อยตัวเองออกจากสังคมที่ถูกปิดกั้นเป็นการแสดงความคิดเห็นต่อสังคมได้อย่างอิสระเป็นช่องทางให้ผู้คนได้ปลดปล่อยตัวตนผ่านเสียงเพลงและจังหวะดนตรี นอกจากการเป็นแนวเพลงแล้ว HIPHOP ยังส่งอิทธิพลไปยังวัฒนธรรมอื่นๆอีกด้วยเช่นกราฟฟิตี้ เอ็ม ซี บีบอยหรือเบรกแดนซ์และที่สำคัญก็คือเรื่องราวของแฟชั่นและการแต่งกายในช่วงปลายยุค แปดสิบ กระแสความนิยมของ HIPHOP มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนักร้องผิวสีหลายคนเริ่มได้รับการยอมรับในวงกว้างมีชื่อเสียงทั้งในฐานะนักร้องและการก้าวสู่วงการบันเทิงกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากมายหลายคนศิลปินที่เป็นแรงขับเคลื่อนหลักๆในยุคนี้ได้แก่ Run ดี เอ็ม ซี แอล แอล Cool J Public Enemy Beastie Boys เป็นต้น เมื่อก้าวเข้าสู่ยุค เก้าสิบ HIPHOP เริ่มกลายเป็นกระแสหลักของคนฟังเพลงในอเมริกากลายเป็นธุรกิจที่สามารถทำเงินได้หลายล้านมีการแข่งขันกันสูงมากจนนำไปสู่ความขัดแย้งเริ่มมีการแบ่งออกเป็นสองฝั่งคือ West Coast และ East Coast เกิดเป็น Gangsta Rap โดยมีศิลปินที่เป็นแนวหน้าของวงการในยุคนั้นเช่น Tupac Shakur Biggie Smalls N W A Jay-Z Snoop Dogg และ เอ็ม ซี Hammer เป็นต้น ต่อมาในยุค สองพัน วัฒนธรรม HIPHOP กระจายตัวไปทุกมุมโลก ซึ่งนอกจากจะเป็นความบันเทิงแล้ว HIPHOP ยังกลายเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ บอกเล่าปัญหาชีวิต สะท้อนปัญหาอาชญากรรม เป็นช่องทางที่สื่อสารเกี่ยวกับปัญหาโครงสร้างของสังคม หรือแม้กระทั่งเรื่องราวทางการเมืองอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีการขยายตัวนำรูปแบบของเพลง HIPHOP เข้าไปผสมผสานกับแนวเพลงอื่นๆ กลายเป็นแนวเพลงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกามาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับประเทศไทย ดนตรีแนว HIPHOP ได้เข้ามาสู่วงการเพลงไทยในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยในช่วงแรกเพลงแรปของไทยจะใช้คำกลอนมาเรียบเรียงให้ดูคล้องจองกัน และเริ่มเป็นกระแสหลักของนักฟังเพลงไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยมีเจตลินวัฒนศิลป์ ทัศน์ณตะกั่วทุ่ง วง ที เค โอ รวมไปถึงโจอี้บอย เป็นศิลปิน HIPHOP ยุคแรกๆที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย ซึ่งต่อมาโจอี้บอยยังได้ก่อตั้งค่ายเพลงก้านคอคลับ มีศิลปิน HIPHOP ชื่อดัง อย่างบุดดาเบลส สิงห์เหนือเสือใต้เป็นต้น นอกจากนั้นยังมีศิลปินแรปไทย กลุ่มใต้ดินที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาดนตรีแรปในประเทศไทยด้วย จากแนวความคิดทางดนตรีที่ต้องการบรรยายความรู้สึกถึงปัญหาต่างๆของสังคมไทย ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การเมือง การทุจริต ความเหลื่อมล้ำ ความรุนแรง เรื่องชู้สาวและประเด็นทางเพศ ความอยุติธรรมในสังคม ที่ไม่สามารถบอกเล่าได้ด้วยเสียงเพลงบนดิน ถึงแม้ว่าเนื้อหาของเพลงเหล่านี้จะเต็มไปด้วยความรุนแรง และใช้ภาษาที่หยาบคาย แต่ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ และสร้างกระแสความนิยมให้กลุ่มนักฟังเพลงได้เป็นอย่างดี โดยมีศิลปินอย่างดาจิม และ Fucking Hero ที่ได้รับความนิยมจากนักฟังเพลงมาจนถึงทุกวันนี้ ในปัจจุบันดนตรี HIPHOP ถือได้ว่าได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทย มีศิลปินเกิดขึ้นมากมายที่ออกมาสร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งมีฐานแฟนเพลงเหนียวแน่น กลายเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจเพลงไทยอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับนายม
ใช่แล้วครับ ต้นกำเนิดของ HIPHOP นะครับ ถ้านับย้อนจริงๆนะครับ มันฝังรากลึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของคนผิวสีเลยนะครับ แต่ว่าการเข้ามาสู่กระแสนิยมของวัยรุ่นเนี่ยครับ มันก็น่าจะเริ่มจากยุค เจ็ดสิบ นี่แหละครับ
สมัยลุงปูเป็นวัยรุ่นนะฮะสมัยยุค แปดสิบ กว่าก็จำได้ก็มี เอ็ม ซี Hammer นะครับ
ยุคนั้นนะครับถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองนะครับ เป็นยุคทองก็ว่าได้นะครับ ซึ่งนอกจากจะรุ่งเรืองในวงการเพลงนะครับ นักร้องหลายคนนะครับ ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงเยอะแยะเลยครับ
อย่างเช่นใครบ้างครับนายม
โอ้ที่เราคุ้นหูคุ้นตา แล้วก็ยังเล่นหนังกันถึงปัจจุบันเนี่ยครับ คงหนีไม่พ้นวิลสมิธนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับวิลสมิธนี่เอง เยี่ยมไปเลยครับนายม และข้อมูลดีๆนี้นายมไม่ได้มาจากไหนครับ
ผมก็รวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วครับ แล้วก็นำมาสรุปให้สั้นๆ แล้วนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มันจะได้ขึ้นเตือนเมื่อเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆมาฝากกันทุกอาทิตย์นะครับ
เจอกันใหม่อังคารหน้านะครับ บ๊ายบาย